ทำไมคุณลินถึงบอกว่าไม่มีแฟนล่ะคะทั้งที่ความจริงแล้วคุณลินก็มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ
เอ่อ ลิน
เป็นความผิดของผมเองครับ ผมรับปากกับคุณลินเอาไว้ว่าจะมาเจอทุกคนวันนี้แต่พอดีว่าผมติดงานเลยทำให้ผมมาช้าครับ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะที่รักเกือบทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าคุณโกหก
ลินไม่โกรธคุณหรอกค่ะ ลินอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปด้วยยังไงลินต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รัก
<coughs> เดี๋ยวค่ะ นี่ ตกลงเป็นแฟนกันจริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ฉันไม่เชื่อ มีใครในนี้เชื่อบ้าง เลิกสร้างภาพได้แล้ว
สร้างภาพ หมายความว่ายังไงอะคะ
เธอไม่มีทางไปคว้าไอ้กระจอกมาเป็นแฟนหรอกจริงมะ
อืมลินเป็นคนที่ ไม่ได้มองคนที่ภายนอกนะคะ เหมือนแบบบางทีคนเราเนี่ยภายนอกเนี่ยดูดีดูดีนะคะ แต่ภายในเนี่ย ทั้งเน่า ทั้งเหม็น ลินก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำความรู้จักกับคุณปกป้องจริงๆก่อนค่ะ
คุณลินพูดถูกนะคะ นาคิดว่าเราควรจะให้โอกาส
ทำไมต้องให้ด้วย โอกาสบ้าบอนะสิ
คุณแม่คะ แนทคิดว่าพวกเราอย่าเพิ่งตั้งแง่กับคุณปกป้องดีกว่านะคะ
ใช่ พ่อเห็นด้วย แต่จะไม่อ้อมมือแล้วนะ
ออมมือ หมายความว่ายังไงล่ะคะคุณพ่อ
จะไม่อ้อมค้อมอีก คุณเป็นใคร มาจากไหน ทำอาชีพอะไร
ลินเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
น้องลินจ๊ะคุณพ่อถามคุณปกป้องไม่ได้ถามน้องลินจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตอบเองคุณนั่งเฉยๆดีกว่า
ก็พูดมาสักทีสิทุกคนเขาก็อยากรู้
ทางบ้านของผมเนี่ยเราทำในเรื่องของการลงทุน อะไรที่เราคิดว่ามันดีแล้วเรามั่นใจเราก็ลงทุนในสิ่งนั้นแต่สิ่งที่ผมถนัดแล้วก็รักที่สุด คือการทำฟาร์มไข่มุก ตอนนี้ที่บ้านของเรามีฟาร์มไข่มุกที่จังหวัดภูเก็ต ออสเตรเลีย แล้วก็กำลังร่วมลงทุนที่อินโดนีเซียครับ
เออ <coughs> คุณปกป้องคะ
ครับ
คุณพูดผิดหรือเปล่าอ่ะ การลงทุนทำฟาร์มนี่คือหมายถึงฟาร์มแบบ หอยแครงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นั่นสิคะ ถึงจะเป็นฟาร์มหอยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็คนละระดับกันเลยนะคะ
พูดไม่ผิดครับ ฟาร์มไข่มุกครับ
ฟาร์มไข่มุก ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็ระดับมหาเศรษฐีเลยนะคะ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมคงไม่ปฏิเสธแล้วก็คงจะไม่ถ่อมตัวด้วย
แต่แค่คำพูดใครๆก็พูดได้นะครับ คุณมีวิธีพิสูจน์ให้พวกเราเชื่อคุณได้ยังไง
<laughs> ลินว่านะคะ
อย่าเพิ่งขัดสิครับคุณลิน ผมยังอยากรู้เรื่องของคุณปกป้องเขาอยู่เลย
คุยวันอื่นก็ได้นี่คะ
ไม่เป็นไรครับ คุณอยากรู้อะไรถามมาได้เลยครับ